วัดความรู้ฟุตบอลประจำวันกันอีกแล้วนะครับทุกคนจัดนักเตะเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สี่ คนนะครับ ก็มีใครบ้างอยู่กลุ่มไหนบ้าง มาลองคิดคำนวณกันดูนะครับทุกคน ผมลองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นชื่อขึ้นต้นด้วยจอห์นไหมจากการสแกนคร่าวๆนะครับ ทุกคนมีจอห์นสโตน จอห์นแม็กกิน จอห์นโอบี จอห์นเทอร์รี่ได้ไหม ได้ว่ะ เฮ้ย ถือว่าถือว่ายังยังไหวอยู่ยังมีไหวพริบอยู่ คนต่อมาที่ผมเล็งเห็นเนี่ย อาจจะเป็นชาวอาร์เจนตินานะครับทุกคนมีเอนโซ ดิมาเรียตายาฟิโก แล้วก็อีกสักหนึ่งอาร์เจนไหม ลาเมล่า ได้เหมือนกันนะ เฮ้ย ไปสองแล้วมันเหลือแค่แปด ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะนิวยอร์กลองดูกัน ไม่ใช่ว่ะ แก๊งนี้ไม่ใช่วายหรือว่าเป็นสเปนวะ สเปนก็ไม่น่าใช่นะ แล้วเหลืออิตาลีสามคน สี่คน อิตาลีสี่คนเหรอ โอ้ มาจากอิตาลี แล้วที่เหลือนี่คือใครอะเนเลสเนี่ย มันเป็นบราซิล แล้วมันอยู่นาโปลี อันนี้ผมไม่รู้เลยว่ะ ผมผมแบบว่าว่างเปล่ามากเลยว่ะ เอามาลองดูกันครับทุกคน เขาว่าไง อ๋อ ขึ้นต้นได้เดวิด โอ้โห ผมไปคิดซะลึกเลยนะครับ โอ้โห วันนี้ไม่ยากมากนะ เอาจริงๆแล้วเดวิด โอ้โห ผมคิดของจอห์นออก แต่ผมคิดของเดวิดไม่ออก โอเคทุกคน